ครับโอ
ครับสวัสดีครับ
จาก Little Space ค่ะ
แน่นอนครับรู้จักครับ
รู้จักใช่ไหมคะทีนี้วันนี้เนี่ยมาถามน้องโอเรื่องเกี่ยวกับหนังเรื่องใหม่ที่โอกำลังจะแสดง
แฟนคลับผมเองครับ ครับ
คือเรื่อง
เรื่องจูบครับ
จูบ ได้ดูบทหรือยังคะพอทราบไหมคร่าวๆว่าบทเป็นยังไง
บทได้ดูแล้วครับก็ได้คุยกับพี่เขาแล้วแล้วก็ พ่วงกับโอคือพี่เชนราเชนลิมตระกูลครับพี่เขาก็เคยทำ มิวสิกวิดีโอหรืออะไรต่างๆเยอะมากครับอย่าง หลายเรื่องเลยครับรักแห่งสยามพี่เขาก็ช่วยถ่าย MV ด้วยครับ
เมื่อกี้ไปสัมภาษณ์ผู้กำกับมาเขาบอกว่าเรื่องนี้วางไว้เลยว่าเป็นโอ
อ๋อครับ
แล้วก็เลยถึงได้ไปหาไปเขียนเรื่องหรืออะไรมารู้สึกยังไงบ้างคะที่
ครับ
ผู้กำกับเนี่ยเลือกเลยถูกเลือกเลยว่าต้องเป็นโอ
รู้สึกดีครับรู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาเล่นหนังของสหมงคลอีกครั้งครับเพราะเป็นค่ายที่ผมทำงานแล้วผมสบายใจครับเพราะผมเกิดมาจากค่ายนี้แล้วก็ ดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆที่แบบผมเคยทำงานร่วมด้วยมาครับเป็นพี่ๆที่น่ารักแล้วก็ อยากทำงานอยากสร้างผลงานดีๆให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันครับ
ค่ะ เขาบอกว่าเรื่องนี้จะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องของจูบ โอ้รู้สึกยังไงกับเรื่องจูบ
อ๋อ เรื่องจูบเหรอครับจูบก็ดีครับจูบก็เป็นสิ่งที่ดีครับเป็นการแสดงความรักอีกแบบหนึ่งนอกจากการกอดครับ ผมว่า บางทีแบบเหมือนในรักแห่งสยามเนี่ยครับผมก็มีจูบผู้ชายอะไรเงี้ยครับ คือคนเราบางที คนเราไม่เหมือนกันนะครับจะรับได้รับไม่ได้แล้วแต่คนนะครับแต่สำหรับโอเราผู้ชายจูบผู้ชายมันเป็นเรื่องธรรมดาซึ่งมันเกิดขึ้น หลายที่ในโลกเยอะแยะเลยครับแล้วแต่เรื่องใหม่นี้ไม่มีผู้ชายจูบผู้ชายครับ
ไม่จูบผู้ชายจูบผู้ชาย
มีเป็นนางเอกครับ
นางเอกเนี่ยเขายังไม่สรุปว่าเป็นใคร
ยังครับรออีก2 วันครับ
มีลุ้นไหมไม่ลุ้นไหมว่าเอ้ยจะเป็นใครหรือเปล่าอะไรยังไง
ยังไม่มีเลยครับพี่เขายังไม่ได้บอกเลยครับ
แล้วช่วงนี้เนี่ยมีงานเยอะต้องเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ยังไงด้วย
เรื่องนี้เหรอครับก็ พยายามอ่านบทเยอะๆครับแล้วก็ พยายามฟิตร่างกายอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายาม เก็บตัวครับไม่ได้ออกงานมากครับ
ต้องมีเรียนอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับหนังเรื่องนี้
ก็อย่างทุกเรื่องก็จะมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วครับจะมีการเจอคนอื่นที่เล่นด้วยกันอะไรครับนางเอกแล้วก็คนที่อยู่ใน ตัวละครทุกคนในหนังอะไรเงี้ยครับ
มีไปเวิร์กช็อปกันบ้างด้วยหรือเปล่า
ยังเลยครับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ครับจะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วครับ
แต่ว่าคือได้เข้ามาคุยกับผู้กำกับแล้ว
ใช่ครับ
งั้นทีนี้ดีกว่าให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่รอดูหนังเรื่องนี้
เว็บนี้ด้วยนะครับ
แน่นอน
ก็อยากฝากถึงชาว Little Space ทุกคนนะครับก็ขอบคุณพวกพี่มากๆครับที่มาให้กำลังใจโอแล้วก็ มีเว็บดีๆอย่างนี้ขึ้นมาครับก็อยากให้อยู่คู่กับ พวกเราเป็นนานๆครับอยากให้มีเว็บดีๆอย่างนี้ไป นานมากๆครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ